ค่ะ ก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนวันนี้เช้าวัน พุธนะคะที่ แปด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราได้เรียนนะคะวรรณคดีลำนำเรื่อง กำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายก็คือ เรื่อง บทละครนอกเรื่องสังทองนะคะตอนกำเนิดพระสังเราได้เรียนไปแล้วเมื่อวานเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ในชุดกิจกรรมภาษาไทยนักเรียนก็ทำไปแล้วนะคะทีนี้เราก็มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่า วรรณคดีเรื่องสังทองนะคะที่เขาคัดมาให้เราได้อ่านเนี่ย มันมีความดีเด่นน่าสนใจนะคะอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องนี้นะคะการใช้คำทำให้เห็นภาพเห็นไหมคะและความเคลื่อนไหวต่างๆอย่างชัดเจนเช่น ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เฉาฉาน คุยเขี่ยเรี่ยรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไรนะคะการเล่นคำการใช้คำทำให้เราเนี่ยเห็นภาพพจน์นะคะในบทกลอนอันนี้นะคะหรืออีกบทหนึ่ง หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพรางไม่ห่างดูนะคะอันนี้ก็เป็นการสอนให้รู้ว่า พระสังเนี่ยเมื่อออกมาจากหอยสังแล้วก็มีความรับผิดชอบสงสารพระมารดาหรือแม่ที่ต้องออกมาลำบากนะคะเพราะตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ช่วยได้ นะคะพระสัง ก็ช่วยนะคะช่วยทำทุกอย่างเหมือนที่ลูกทุกคนควรจะทำต่อแม่นะคะด้วยความสงสารนะคะทำทุกอย่างด้วยการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะอันนี้ ทำให้เราเห็นภาพเลยว่า พระสังเนี่ย เป็นเด็กดีไม่นิ่งดูดายนะคะ อันต่อไปนะคะก็คือการใช้คำนะคะก่อให้เกิดความรู้สึกสะเทือนใจ เช่นเหตุการณ์ตอนพระมารดาทุบหอยสังแตก พระสังก็เสียใจก็ตัดพ้ออย่างน่าสงสารนะคะ ทำไมนางจันเทวีถึงได้ทุบเอาหอยสังนะคะนางก็สงสัยมานานแล้วเอ๊ะลูกของตัวเป็นยังไงอะไรนะคะเมื่อเห็นว่าลูกของตัวเองเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายน่ารักซึ่งขณะนี้ก็มีอายุได้ห้าปีแล้วนะคะนางก็เลยทุบหอยสังนะคะเพื่อให้ลูกมาอยู่แบบมนุษย์หรือแบบคนทั่วไปนะคะถึงแม้จะยากลำบากก็อยู่ภาษาแม่นะคะ บทกลอนเขาก็กล่าวไว้ว่าสวมสอดโกดบาทพระมารดา ซบเกศาพรางทางร้องไห้ แม่ต่อยสังแตกแหลกไป ร่ำไรเสียดายไม่ไหวคิด เหมือนแม่ฆ่าลูกให้ม้วนมอน มารดอนไม่รักแต่สักนิด พระแม่ต่อยสังดั่งชีวิต จะชมชิดลูกนี้สักกี่วันนะคะ พระสังก็ตัดพ้อพระมารดาว่าทำไมแม่ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้แล้วเหมือนฆ่าตัวเองนะคะ แล้วเมื่อตัวเองออกมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย แม่เนี่ยจะรักตัวเองเหมือนเดิมไหม จะรักมากมายไหม จะรักได้ไปนานไหมนะคะ เป็นการแสดงนะคะ การตัดพ้อต่อว่านะคะ ทีนี้ในส่วนความคิดของนางจันเทวีนะคะ ลูกจะเป็นเช่นไรนะคะ ลูกจะเป็นเช่นไร แม่ไม่เคยคิด แต่แม่สงสารที่ลูกต้องอยู่ในหอยสังอยู่ด้วยความหลบหลบซ่อนซ่อนนะคะอ่ะแม่ก็เลยคิดแล้วก็ตอบ ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิษสมัย พระคุณล้ำลบพบไตรจะออกไปให้เห็นตัวก็กลัวการนะคะ แม่ก็บอกว่าแม่เนี่ยลูกจะเป็นเช่นไร แม่ไม่ว่านะคะ เหมือนชีวิตจริงของเราเห็นไหม เด็กๆจะทำยังไง ลูกจะทำยังไง แม่ก็รักลูกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยต้องควรดูแลเอาใจใส่แล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่บ้างนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ เขาก็บอกว่าหากนักเรียนเป็นลูกน้อยหอยสัง นักเรียนจะออกจากหอยสังหรือไม่เพราะเหตุใด อันนี้เด็กๆต้องตอบเองนะคะ ถ้าเป็นครูดัดครูดัดก็ว่าครูดัดออกแหละ จะอยู่ทำไมในนั้นนะคะ อยู่ออกมาได้เล่นได้วิ่งเล่นได้ทำโน่นทำนี่อ่านางจันเทวีทุบหอยสังจนแตก นางทำเหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใดอ่าเด็กๆจะตอบว่าอย่างไร อันนั้นก็แล้วแต่นักเรียนนะคะอ่ะเมื่อนักเรียนอ่านเรื่องกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายแล้ว ลองพิจารณาว่าได้ข้อคิดอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองนะคะ นักเรียนประทับใจตัวละครใดในวรรณคดีเรื่องสังทอง ตอนที่นำมาให้นักเรียนอ่านมากที่สุดเพราะเหตุใดอ่านักเรียนประทับใจในการใช้คำในวรรณคดีเรื่องสังทองตอนกำเนิดสังทอง ตอนใดมากที่สุดเพราะเหตุใดนะคะ เมื่อได้ดังนี้แล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ ให้นักเรียนอ่านเรื่องสังทองตอบคำถามพร้อมกับวาดรูปนะคะ วาดให้สวยงามในการวาดรูปนักเรียนต้องวาดให้เต็ม สี่เหลี่ยมที่เขาให้มานะคะ ลูกอย่าวาดครึ่งครึ่งกลาง กลางนะคะ วาดให้เต็มระบายสีให้สวย และตอนไหนที่หนูชอบหนูก็เขียนลงมา เหตุผลเพราะอะไรนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกหน้าหนึ่งก็คือให้นักเรียนนำตัวอักษรทางขวามือมาใส่ข้อความทางซ้ายมือให้ถูกต้อง อันนี้ก็เกี่ยวกับคำราชาศัพท์นะคะ เกี่ยวกับคำราชาศัพท์ เพราะนั้นคุณครูคิดว่านักเรียนต้องทำได้อ่าตั้งท้องก็คือ อ่าตั้งท้อง คืออะไรเอ่ยอ่าก็ทรงพระครรภ์ นะคะไหปลาร้าก็คือพระรากฝันอ่ะที่เหลือเป็นสิ่งที่ง่ายแล้วขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ วาดรูปให้สวยงามอ่าไม่ต้อง นะคะลูกตั้งใจทำระบายสีและทำให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่เหมือนกับลูกน้อยหอยสังนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ